หูเลียน่าฆ่าไป17ตัวทุกคน เอามาดักเลยครับ แล้วช็อตนี้ลิเลียตี ulti ตีอ้าวเอายังไงยังไงเพื่อนเอาให้ได้เอาให้ได้ ตาย ต้องเอาไวโอไม่ก็ลิเลียนะ ลิเลียมา ตีตีตีกูตัดลิเลียได้ พอแล้วตายได้ทุกคน เราตายได้เลย เฮ้ย ulti ได้ ulti flick ulti flick ทุกคนปึ๊บกู ulti flick ตีตี เกือบตาย อาจจะหวังคนอยู่ กู flick เอาเลย ไม่ทันเอาดิดันกลับมาได้มา1ตัวครับ นี่ไง มันแรงจากอะไรอะไรยีน่ามึงห้าวห้าวหรอมันมาดิห้าวหรออ้าว solo queue ครับแล้วช็อตนี้ยังไงมาล้อโดดเราพุ่งเข้าไปขอ ไวโอไวโอไวโอเกิดง้าง ulti ulti ครับเราได้ ตอนนี้ยังไงตีต่อตีต่อแล้วเอาตัวนี้ด้วยเป็นไงเลือกด้วยกูเลือกด้วยบอกเลยอ้าวช็อตนี้กูดันตีตีตี solo queue ครับป่ามันอยากได้ blue หรือเปล่ามาจริงว่ะแล้วมาจริงกูเอาสุดเลยปับปับเมื่อกี้รอดหรอช็อตนี้ชาร์จ ulti รอชาร์จ ulti รอตี ร้านเติมเกมราคาถูกเติมเร็วเติมไวปลอดภัยไว้ใจได้ต้องที่นี่เลย Stella Gold Plus พร้อมให้บริการแล้วไม่ว่าจะเป็นเกมสุดฮิตอย่าง ROV Free Fire PUBG Mobile หรือเกมใหม่อย่าง TFT และ Black Clover Mobile สแกน QR Code ได้เลย Stella Gold Plus จดทะเบียนตามกฎหมายไม่มี refund เติมครบจบในที่เดียว สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง chincplay วันนี้ก็มาจัด Wiro นะครับแล้วก็เจอกับยีน่าตานี้ก็น่าจะตึงๆนะครับเพราะยีน่าอย่างที่ทุกคนรู้เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างโหดในเลนนะฮะ เอาแล้ว creep เราดีกว่า creep เราดีกว่าเยอะทุกคนตีสู้ตีสู้แล้วเขาไม่สองแล้วเขาไม่สองไม่สนใจแล้วดันกลับมาตีอ้าวเกือบตาย <laughs> ป่าเรามาด้วยนะครับ โอ้โห เราไม่เปิดดีกว่า creep เล็ก ลิเดียน่ามานะครับเดี๋ยวโดนลัด ก็กลับมาเก็บเลือดหลังป้อมแล้วก็ค่อยบวกตาหน้านะครับ บวกรอบหน้าอ้าวแล้วเพื่อนเราโดนยุ้ย น่าจะโดนดึงหรือเปล่า ช็อตนี้แล้วเขาไล่ป่าเราทำอะไรไม่ได้นะทุกคน ตีไปก่อน ตีไปก่อน ไอ้ยีน่ามันน่าจะกลับไปรีเลือดนะครับ โอเค ตึบตึบ ได้ปะกิบเล็ก อย่ามาอย่ามากูดันปื๊บโอ้โห last shot โอ้ตีสู้ตีสู้มาดิขอ3ทีแล้ววิ่งกลับโอ้โหทุกคนเสียดายว่ะ โดนมัน last shot ไปนะฮะ แย่เลยตอนนี้ เลือดเราน้อยด้วย มาดิ กูตีใช้ skill แล้วใช้ skill แล้วนะเอาช็อตนี้กูดันไปตีสดตีสดตีสดเอามาดิแย่ง creep เหรอ โดนป้อมยิงไป1ทีครับแล้วยังไงเฮ้ย ulti ได้ ulti flick ulti flick ทุกคนปึ๊บกู ulti flick ตีตี เกือบตาย <laughs> โมโหนะครับ ต้องใส่สูตรบังอาจมาแย่ง creep เล็ก คือฆ่าตายไม่ว่านะครับทำอะไรไม่ว่ามาแย่ง creep ช็อตนี้ไม่ไหวนะฮะ มันรับไม่ได้จริงๆนะทุกคน อ้าว แล้วเพื่อนโดนกันยับ เรียบร้อยโดนกันหมดเลย ตายกันหมดเลยครับ ทุกคนทั้งทีม โอ้โห 1-8 สกอร์ 1-8 และ1อยู่ที่เราด้วย โดนไป8เลยเหรอเพื่อน หนักจัดนะครับ โอ้โห เหมือน carry เขาจะรวย ลีเนน่าก็รวย ดูทรงละ ดูทรงลีเนน่านี้รวยสุดเลยทุกคน เอายังไง แต่เรายังได้มังกรอยู่นะ แต่ dark นะครับ ช็อตนี้ เพื่อน เอามัน flick มาว่ะ มัน flick มาว่ะ กูดันให้เพื่อน เอาดิ มาดิ เร็ว เอา สวย พอ พอเพื่อน พอ พอ อย่าโลภ พอ ถอยมา เอ้ย ใจเย็น ใจเย็น เอาทีละตัวพอครับทุกคน ได้ยีน่ามานะฮะ ยีน่ามัน flick ขึ้นมาเฉยเลย โอเค บัตไม่มาเนาะ บัตอย่ามานะ บัตเตอร์ไฟเล่นเป็นออกดาบด้วยนะฮะ ปึ๊บ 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 ดันกลับมาครับ ปกติเราเล่นบัตเราจะออกเป็นขวานนะทุกคน นี่ไงอะไร ยีน่าว่ะ ยีน่า ยีน่ามันเวลน้อยกว่า เราเวลหนึ่งนะครับ เอามาดิ กูดันเข้าป้อมนะ เอาช็อตนี้ตี ตี ตีหมดอะ ตีหมดไม่สนลูกใคร ดูโคตรแรง <laughs> ช็อตนี้เขาน่าจะต้องกลับบ้านแล้วครับ เรารีบดัน creep เลย รีบดันให้ไว ถ้าเกิดเขามาช้าก็น่าจะได้ป้อมด้วยนะครับ จะ4นาทีพอดี ปึ๊บ รีบกด skill 1รอเลยครับ ปึ๊บ แล้วก็ ตี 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 ถ้าเกิดได้อีกทีหนึ่งนี้แตกนะฮะ เฮ้ยเขามาว่ะ เอาดิ ใส่สุด ใส่สุดครับ ง้าง ulti รอครับ กันซีซี กันซีซีก่อน แล้วเขาชาร์จ แล้วเรา ulti ตี เอ้ย ตี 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 เอ้ย เฮ้ย เอาดิ โฮลี่สาม โฮลี่สามฟิกตีครับ จังหวะนี้ <laughs> มี Holy Summoner นะฮะ ช่วย เกือบไปแล้ว เกือบแล้วทุกคน โอ้ย แล้วก็เดี๋ยวมีคนมาเติมนะฮะ กลับดีกว่า เลียน่า นี่ไง เลียน่ามาจริงด้วย ยอมครับ ถอยเลย เฮ้ย แล้วเพื่อนเราโดนรัวๆเลยครับทุกคน ตายกันไป 14 ตัวแล้วตอนนี้ โอ้โห เราสลับขึ้นบนเลยครับ เฮ้ย ข้างล่างอ่ะ เฮ้ย เพื่อน โอ้โห มึงรับเลยดิ ป่าเมื่อกี้มึงอยู่ตรงเลส อยู่ตรงคีบเล็กด้วย โอ้ ตาย โอ้ ตายทุกคน ป้อมล่าง ป้อมล่างไม่กัน จบมาก โอ้โห เดี๋ยวขอพิมพ์บอกมันหน่อย ไม่หลับล่ะ เอ้า มันเป็นไอ้นี่ด้วย คำหยาบเหรอ เวนเนี่ย เวนเป็นคำหยาบเหรอครับ โอ้ ท่านผู้ชมครับ ช็อตเมื่อกี้ป่าเขาไม่ดู map เหรอ ขออนุญาตพิมพ์หน่อยนะฮะ โอ้งงเลยทุกคนอยู่ๆเขาไม่รับป้อมให้นะฮะเลือดก็เต็มนะ สงสัยจะพึ่งไม่ได้นะฮะช็อตนี้ ไม่ยอมรับเลนล่างเฉยเลยท่านผู้ชมครับแตกฟรีข้างล่างคือแตกฟรีอีสปอร์ต แล้วเขามาตันไปหนึ่งทีอย่ามันเยอะมันเยอะโอเค ไม่บวกเพื่อนไม่บวกถอยมาโอ้โหช็อกเข้าเหรอเอามาดิกูเอาบัตกูเอาบัต ง้างครับอันติคู่โอ้โหสวยจัดอ้าวได้ตัวนี้มาได้ไวโอเฉยแล้วมีชีวิตหนึ่งไงกูมีชีวิตหนึ่งแค่นั้นพูดแค่นั้นมีชีวิตหนึ่งแล้วตามช็อตนี้แล้วตามดิเพื่อนเอาดิ โอ้ติ skill กันไม่โดนเลย อีลินก็กลับไอ้มาร้อยก็ป่าไม่โดน โอ้โห แย่แล้วว่ะทุกคนตานี้น่า จะแบบว่า ไม่ไหวหรือเปล่า ระวัง Dark Slayer ให้ทีนะครับ โดนหนักมากโดยเฉพาะป่าเราเอรันดอร์นี้โดนหนักๆเลยทุกคน ตั้งแต่ต้นเกมแล้วนะครับ เอาละ ตีไปปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวตานี้อาจจะต้องเล่นเป็น ทำเกมเองหรือเปล่าทุกคน ยังไงดีนะ แต่ว่า เราก็สู้แบบ คนมาลุมไม่ได้นะเจอยีน่าก็ หนักแล้วเจอยีน่าก็เจ็บหนักแล้วทุกคนเอาป้อมครับถ้าเขาชาร์จแบบนี้ได้ป้อมได้ป้อมไม่สนครับไม่สนครับเสร็จปุ๊บเขามาดิ อะไรใจเย็น เมื่อกี้ถ้าเกิดดันโดนนะบอกเลยมีเรื่อง อะไรใจเย็นครับ เขากูดันเอาจริงแล้วเอาจริงแล้วง้างแล้วง้าง ง้างช็อตนี้แล้วก็อันติโอ้โหไม่ได้ลิเลียด้วย มาเยอะจัด มันบอกว่าเก่งไม่กลัวกลัวมาเยอะ มากันครบชุดเลยนะฮะข้างบน โอ้ เอาละไม่เอาไม่เป็นไรครับเอาใหม่ได้ ถือว่ายังได้ป้อมมานะ ตายไป2ตัวนะครับ ยุ้ยเราโดนไป4ยุ้ยโดนไป0-4โอ้โห แล้วเพื่อนเราเปิด dark ด้วยจะได้ไหมเอ่ย จะได้ dark หรือได้เลือดหรือได้ปูด เปิดแบบนี้ครับ โอเค นึกว่าจะโดนลาดแล้ววิ่งไปช่วย โอเคถอยครับเพื่อนบอกถอย มีโอกาสมันดึงเราได้นะทุกคนต้องระวังนะครับ ปล่อยเลย เลือดป้อมน้อยเกินแล้วก็เพื่อนอยู่ไกลนะครับ โอ้ยไม่ดีแล้วว่ะทุกคนไม่ดีจัดๆเลยอะ เอาไงดี เอาไงดีครับช็อตนี้กูไปละกูไปล่างละเพื่อนมันขึ้นบนเราไปล่างละ ขอ เคลียร์ creep โอเคครับดันต่อ ไม่สนช็อตนี้ <laughs> น่าจะ อยากด้วยนะครับไฟยากด้วย อาจจะต้องพึ่ง late เลยอะ โอ้โหยุ้ยโดนอีกแล้ว คือฝั่งนู้นน่ะ มันเป็นตัวที่แบบว่าดึงยังไงข้างเราก็ตายนะครับ ดึงโดนใครก็ตาย โดนมาลอสยังตายเลยทุกคนเอาจริงๆนะเฮ้ยแล้วอะไรครับ มึงมาดิกูใส่สุดกูใส่สุดเอาคนเนี่ยแหละกูเอาคนเนี่ยแหละไม่สนไม่สนแล้วใส่สุดกูไล่โอ้โห อะไรวะ มีคนมารับอีกนะครับไวโอ เมื่อกี้จะฟิกเข้าอยู่แล้วทุกคน ยีน่าตายนะฮะ โดนปับปับเรียบร้อยหายกันหมด <laughs> ยีน่าตายตัวเดียวโอ้โหไปบวกกลางเลย Enemy double kill ตายกันยับเลยท่านผู้ชมครับ 10-24 นะฮะ โอ้โห สกอร์ อีลินบอกว่าโอ้ กูนี่ขึ้นเลย เคลียร์ creep เพื่อน เคลียร์ creep อย่างเดียว โอเค เคลียร์ creep อย่างเดียว ช่วงนี้จังหวะนี้เคลียร์ได้ก็บุญละ อย่าไปบวกเยอะนะครับ <laughs> คือเขาไม่ดันเอาป้อมก็ถือว่าเขาปานีแล้วครับ ตอนนี้ แม่งเขานำเยอะจัดๆเลยนะฮะ แล้วฮีโร่ก็แบบสู้ไม่ได้ ข้างเรา เลือกเอรันดอร์มาคนสุดท้าย แต่แบบเป็นตัวแพ้ทางหลายตัวเลย โดนลิเลียน่า โดนไวโอ นะครับ โอ้โห เยอะเลยอ่ะ ยีน่า โอ้ย มันโดนทุกตัวเลยนี่หว่า บัตเตอร์ไฟ ยังได้บัตเตอร์ไฟอยู่ ถ้าเกิดจุกดีๆ ยังได้บัตอยู่นะครับ อันนี้คืออะไร ดักรอ ดักรอเป็น assassin นะครับ ไม่ดี ไม่ดีเพื่อน โอ้ทำอะไรไม่ได้เลยว่ะทุกคน ตอนนี้ อุ้ย เกือบโดนดึง เป็นไง เป็นไง เอาไวโอนี่แหละ อันติไม่โดนนะครับ มันกิ้งหลบ กูตาย เรียบร้อย ตายนะครับ ไม่รอด คอมโบไวโอไม่ติดนะฮะ ทุกคน โอ้ย ดูดิ ดูมันเข้าดิ โอ้ย เฮ้ย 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 เอาเยอะจัดจัด อ้าว ตายอีกแล้ว 8ตัวมาลอสยุ้ยไป5ตายอะไรกันขนาดนั้นครับ โอ้โห คือมันไม่มีตัวล้วงอ่ะท่านผู้ชมครับตอนนี้ เราต้องแบบเข้าไปล้วงแทนอ่ะอุ้ยสวยตอนนี้มันน่าจะต้องถอยนะครับ ไบโอเลือดน้อยเกิน ต้องยื้ออย่างเดียวอะครับทุกคนรอ late รอ late ข้างเรา late หมดเลยนี่หว่า มีมาลอสนะครับมีเอวันดอร์ มีอีลินโอ้โห late หมดเลย ตัว late หมดเลยนะฮะ ข้างนู้นมี ลิเลียนาเราดักลิเลียได้ป่าวะลิเลียเขาจะเดินมาปะ หรือ warp อาจจะ warp นะครับทุกคนเลือดเขาประมาณครึ่งหลอด โอเคไม่เป็นไรดักไว้ก่อน ต้องไปรับป้อมบนว่ะ ต้องไปรับป้อมบนก่อน เกมตึงว่ะทุกคนตอนนี้ ปึ๊บปึ๊บ เกมตึงนะฮะ แล้วใครโดนดึงก็คือตายอ่ะบอกเลย แก๊กดึงคือเรียบร้อยไม่มีทางรอดช็อตนี้ เพื่อนเข้าไปช่วยไม่ได้นะครับไม่มีเพื่อ fighter assassin อะไรเข้าไป สมมุติแบบยุ้ยเข้ายุ้ยโดนดึงก็น่าจะตายนะครับอีลินก็ตายมาลอสก็ไม่รอดบอกเลยออกดาบแดงด้วย เดี๋ยวต้อง warp กลับบ้านก่อน เดี๋ยวดันยาวแล้วตายนะครับ เขาได้ dark แล้วแล้วก็เปิด dark ข้างบนมาเราลงล่างเลยครับ ถ้าเกิดเราของเยอะๆเราก็ combo เดียวตายได้นะ carry อ่ะถือว่าเราเป็นตัวล้วงเลยแล้วกันตอนนี้ เฮ้ยโดนดึงอีกแล้ว ชิบหายแล้วป้อมแตกหมดปะเนี่ย โอ้โหกูดันเอาดันกลางก่อนโอเคลิเลียมันไม่เล็งเรามันยังไม่เล็งเรากูตีเนี่ย <laughs> เคลียร์ creep เคลียร์ creep แล้วข้างบนยังไงครับเนี่ยข้างบนยังไงมึงโลเฮ้ยโอ้โหไม่กลับขึ้นไอ้นี่ด้วย ไม่กลับขึ้นบ้านด้วยช็อตนี้ เพื่อนอย่าโดนดึงนะอย่าโดนดึงนะ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นอ้าวมันเขาไม่ตีป้อมรัวๆนะครับน่าจะหวังคน อาจจะหวังคนอยู่ กูฟิกเอาเลย ไม่ทันเอาดิดันกลับมาได้มา1ตัวครับ ได้ตัวที่ไม่ได้อยากได้นะฮะอยากได้ลิเลียน่าทุกคนลิเลียน่าแรงจัดตอนนี้ข้างบนข้างบนเพื่อนข้างบน เรารับกลางนะฮะ ปึ๊บ โอเคแล้วก็รีบไปบน ต้องได้ลิเลียน่าครับลิเลียน่าแบบแรงจัดรวยสุดด้วยในทีมฝั่งนู้น เมื่อกี้อุตส่าห์เล่นทีเผลอนะครับ ulti ไม่ทันคือเรา flick เข้าไปอ่ะมันเป็นระยะห่างเกินนะครับมันเลยเวลากด skill 1แล้วมันไม่ดีดเข้าตัว ถ้าเกิดมันห่างเกินไปมันจะไม่ดีดเข้าตัวนะทุกคน แต่ถ้าเกิดเราอยู่ใกล้ๆตัวเมื่อกี้ ulti น่าจะโดนนะ โอเค รอครับ กลับบ้านก่อน เกมตึง น่าจะต้องรอ Dark Slayer 27 นาที ใครได้ชนะเลยปะเนี่ย แต่ข้างเรายังเหลือป้อมเขาป้อม2อยู่เลยนะครับ เพิ่งจะได้ป้อม1ไปหมด เราดันต่อได้ไหมเพื่อน เพราะว่าเขาน่าจะไปดู Dark กันปะ ดูดิ มันเอ็นมาปะ โอเคลิเลียน่ามาครับ ลิเลียน่าไปแล้ว ลิเลียน่าไปแล้วทุกคน เราไงดี เราไม่ไหวนะครับ คือไม่ใช่ตัวเดียวไม่ไหวนะ กลัวแบบมันมาเติมนะครับทุกคน โอ้โห โดนก่อนอีกแล้ว คือเสียแน่นอนอ่ะ โดนก่อนแบบเนี้ย ยังไง กันครับ เราต้องกันป้อมครับ ทุกคน อะไร โอ้ย โดนด้วย อะไรครับ ดันกลับมา กูตี กูตียับ กูตียับ มาดิ กูตียับแล้วอันติ แล้วก็ ดีนะ อันติออก ตี ตี กูฟิกตี กูตี โอ้โห นิดเดียว โอ้โห เสียดายว่ะ skill 1 cooldown นะครับ เมื่อกี้น่าจะไอ้นี่ไป skill 2เคลียร์ creep เลน Dark ที แล้วเคลียร์ยังไงเพื่อน ต้องยอมปล่อยอย่างเงี้ย ยังไม่เสีย Dark ก็บุญแล้วนะครับ 7 วิ 6 วิว่ะ 5 วิ 4 3 ulti จะมา ulti จะมาครับ กูเคลียร์แค่ creep เคลียร์แค่ creep ก่อน เคลียร์แค่ creep ก่อน ไม่สนใจ โอเค เอ้า เพิ่งเกิดมาตายอีกแล้วเหรอ โอ้โห เอวันดอร์โดนหนักจัดเป็น10ตัวแล้วมั้งเนี่ย ไอ้มาร้อยก็น่าจะถึงหลัก10นะฮะ ตานี้ตายกันยับเลย ไปหรอ จะไปหรอ ยังไงดีวะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย มันยังไม่ตี มันยังไม่ตี ถ้าตีไวโอไม่มีทางมาตรงนี้นะครับ โอเค เขาไม่เปิด นี่ไง มันแรงจะอะไร อะไรยีน่า ห้าว ห้าวหรอ มันมาดิ ห้าวหรอ อ้าว solo queue ครับ บอกแค่นี้แหละ ตีป้อมวิ่งกลับก็จบแล้ว ตีป้อมวิ่งกลับก็ไม่ตายแล้วนะฮะ <laughs> ยีน่า อยู่มาหิวเราเฉย นึกว่าเราจะกินนิ่มหรอ ใจเย็นครับ แล้วช็อตนี้เขา dark จริง ยังไวโอ อยู่กลางอยู่ หาก็เกิดครับผม โหเลียน่าฆ่าไป17ตัวทุกคน โอ้โห เลียน่ากดไป17แล้วช็อตนี้ยังไงมาล้อโดด เราพุ่งเข้าไปขอ ไวโอ ไวโอ ไวโอเกิดง้าง ulti ครับ เราได้ ตอนนี้ยังไงตีต่อ ตีต่อ แล้วเอาตัวนี้ด้วยเป็นไง เลือกด้วย กูเลือกด้วยบอกเลย อ้าว อ้าว ช็อตนี้กูดันตี ตี ตี solo queue ครับ บัตเตอร์ไฟนะฮะ ทีมตัวอองนี่นาคืออะไรวะทุกคน ซึบตีไปก่อนเราดักเองเราดักเองเพื่อนแทงไปเลย พวกเองแทงไปเลยกูเล่นเองกูฟิกตีโอ้ยโดนตัน มี2ชีวิตเพื่อนช่วยเปล่าช่วยเปล่าช็อตนี้มีชีวิตหนึ่งมีชีวิตหนึ่ง3ชีวิตครับ เพื่อนถอยถอยไหมถอยถอยเถอะ โอเคถอยกูถอยละ มาร้อนเป็น10ตัวแน่ ไม่ตายถึงโหลไม่นับว่าโยนหรอทุกคนฮะใช้คอนเซปต์ตายไม่ถึงโหลใครก็หาว่าโยนกันใช่ไหม ต้องแบบว่าใช้2ชีวิตอะทุกคนโอ้โหเพื่อดึงไว้ ช็อตที่แบบเรา flick เข้าไปเอาลิเลียนี่แบบพลาด2ช็อตแล้วนะช็อตแรก มันไม่ติดตัวนะครับเลย ulti ไม่ได้ช็อตที่2เขา stun สวนมาพอดีนะครับมันก็เลยโดน stun คู่ เพราะจริงๆเรา flick แล้วกดตีอ่ะมันมีจังหวะในการกดตีนะครับมันก็เลย ไม่ได้แบบ flick ปุ๊บแล้ว stun เลย เขาก็มือไวมากเหมือนกันนะฮะ ลิเลียน่า17ตัวตายไปแค่นิดเดียว เพื่อนเราน่าจะโดนกันเยอะอะทุกคนบอกเลยลิเลียมันโป๊กตึบๆคือทำอะไรแทบไม่ได้แล้วทีมเรา เอามาดักเลยครับแล้วช็อตนี้ลิเลียตี ulti ตีอ้าวเอายังไงยังไงเพื่อนเอาให้ได้เอาให้ได้ ตาย เฮ้ยเพื่อนโดนนะ เพื่อน มาเร็วมาปิดหน่อย ได้อยู่ ถือว่าเราได้ตัดลิเลียน่าได้อีกหนึ่งรอบนะฮะ มันงั้นบอกเลย carry เราไม่รอดนะทุกคนลิเลียน่ารวยมากเฮ้ยบวกกันอีกแล้วเหรอกูเอาก็ได้มา มันแรงมันแรงกูถอยละโอเคอ้าวแล้วเขา flick ทำไม <laughs> นึกว่าแก๊กเป็นศัตรูเหรอ flick เฉย <laughs> เกือบตายเมื่อกี้เกิดมันกิ้งยิงเราอย่างไงก็ตายนะครับ บอกก่อนไวโอ flick แล้วนะฮะ ต้องบอกเพื่อนก่อนไวโอมัน flick เรียบร้อย19 นาทีแล้วเกมนี้ เพื่อนเราดันกลางมาแล้วครับ เราดันล่างก่อนเอ้ยเราดันบนก่อน ปึ๊บปึ๊บ อย่างน้อยเราก็ จังหวะพลิกกลับมาดีอยู่นะครับอาจจะได้แค่ป้อมป่ะ เพราะเขาจะเกิดแล้วตัวที่เกิดโหดๆก็คือ ลิเลียน่าเกิดมาแล้ว ตายกันหมดป่ะน่ะโอ้โหดูมันดิดูลิเลียน่าดิโอ้โห โหดเกินตอนนี้เพื่อนเพื่อนเอาตัวรอดเองเลยตีป้อมเน้นป้อมก่อนเพื่อน แล้วค่อยไปช่วยครับ อะไรกูฟิกตีเลยกูเอาสุดกูเอาสุดช็อตเนี้ย ถอยมาก่อนดีกว่ายังไม่อยากเสี่ยง โอเคไม่มีฟิกแล้วนะครับเรา แล้ว Dark จะเกิด อได้ยางเอาว่ะอได้ยางว่ะแก๊ก ตึงเฉยนะฮะยุ้ยตาย8แล้วนะ ตายเยอะจัดนะครับข้างเรา รวมกัน41ตัวเฮ้ยโอเคเขาไม่เอาเราเราไม่เปิดนะครับเนี่ยถ้าเปิดโดนไวโอยิงด้วยถ้าเกิดเรามีฟิกเราเอาไวโอนะทุกคนช็อตเนี้ย แต่ว่าไม่มีนะครับไม่มีก็ต้องรอ แล้วยังไงครับมันเข้ามาเพื่อนเอาเร็วมาเร็วปึ๊บเอาสุดเอาสุดเอาสุดที เอาสุดทีอ๋อไม่ทันมันพันนิดใส่แล้วไวโอโอ้โหไวโอจัดการเอลลันดอร์ได้ เอลลันดอร์สู้ใครไม่ได้เลยว่ะทุกคนตอนเนี้ย ดีนะว่าปิดได้ ช็อตนี้ขอ บูทีเถอะ โอเคแล้วก็ดักครับ เผื่อมีคนมา ป่ามันอยากได้บูหรือเปล่ามาจริงว่ะแล้วมาจริงกูเอาสุดเลยปับปับเมื่อกี้รอดเหรอช็อตนี้ชาร์จ ulti รอชาร์จ ulti รอตี solo queue 10 ตัวแล้วครับเรา เมื่อกี้รอดตานี้ไม่รอดแล้วเพื่อนคือแค่เองเป็น carry เองไม่ไปโซนบนหรอ มัน dark นะ อีลิน คุณอีลินครับ รวมตัวกดรวมตัวนะครับโอ้โหช้าจัด จริงๆแบบเปิดได้เลยนะ ไม่ทันละ อ๋อลิเลียครับเราเล็งลิเลีย ปึ๊บ เฮ้ย ได้เฉยมาลอสตามไปฆ่าได้เฉยแล้วเราดักไปดิไปตี dark ไปตี dark กัน ไปตี dark กันที ไปตี dark กันทีทุกคนเราเนียนอยู่เราเนียนอยู่ครับ ต้องเอาไวโอไม่ก็ลิเลียนะ ลิเลียมา ตีตีตีกูตัดลิเลียได้พอแล้วตายได้ทุกคนเราตายได้เลย แต่ไม่ตายจะดีกว่าไม่ตายไม่ทันนะครับโอเคเพื่อนช้าเอ้ยแล้วอีลินยัดใส่ อีลินโดดมายัดเลยนะครับ เอาว่ะเอาจบให้ได้ จริงๆเราเอาจบให้ได้นะ เราได้สวยจัดนะครับได้เลียนาซึ่งเป็นตัวที่แบบเพื่อนเราไม่ชอบเลยนะครับฆ่าไปเป็น10ตัว20ตัวมั้ง เอาว่ะ นะจบให้ได้เพื่อนจบให้ได้ จบให้ได้จบให้ได้ที โอเค เป็นไงทุกคน ตัดหลังลิเลีย <laughs> ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนใน YouTube จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะไหนมาดูกันหน่อยว่าสกอร์จะเป็นไงถ้าเราแบบตัดลิเลียไม่ได้น่าจะเละนะครับ คือบอกเลยว่ามันโหดจัดสำหรับทีมเราอ่ะ อ้าว MVP ไงล่ะเล่นขนาดนี้ต้องให้ M บ้างแล้วล่ะ <laughs> ปึ๊บ สังหารด้วยMVP ครับดูลิเลียมันดิลิเลียมันฆ่าไป19ตัวเราฆ่าไป11นะครับ ทำ damage 24% โอเคไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าขอตัวลาไปก่อนไปก่อนละบ๊ายบาย รับสปอนเซอร์และงานถูกกฎหมายทุกชนิด